เฮ้ยอ้าวขวาน
รับไปสิ
เอาขวานมา แจ๋ว เนี่ยแท่งศิลามันบูชาอะไรวะเนี่ย
เราพาให้ อ๋อมันปล่อยมันไป
บูชาลัทธิ
มันให้ของเรา
มีจระเข้ด้วย <laughs> เอาไปไหนแล้ววะ วันนี้คุณจะพาผมไปประจนภัยที่ไหนครับวันแรก ของการเข้าป่าอเมซอน
เดี๋ยวพา เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับผู้ใหญ่บ้าน ของ ละแวกแถวนี้ก่อน
ผูกมิตรแล้วเหรอ
แต่ก่อน เป็นผู้เขาเรียกอะไร
<laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยมีแร่ด้วยเหรอ
เป็นผู้ที่เมตตาให้เราได้มาอยู่ แถวนี้นี่ สักครู่ ไป
เฮ้ยอะไรร่วงเมื่อกี้อ้าวไม่มีนี่หว่า
ไม่มี อันนี้คือต้นยาที่มันจะมีดอกเหลืองๆเนี่ย
อันนี้ยาเหรอเอาไว้ถอนพิษงูได้ปะ
ใช่มันคือ ไม่อันนี้จะเป็นแค่เป็นยาแบบเอามาทำเป็นผ้าพันแผล
อ๋อเฮ้ยน่าสนใจแล้วเก็บไงอะ
ได้เลย ทุบตัดเอาเลยเอาขวานตัด
ทุบ
เออ เออเออเล็งให้โดนด้วยเออ
เก็บแล้วเหรอเนี่ยอ๋อมันขึ้นแล้วโอเคขวามือ
เดี๋ยวนี้ เก็บแล้ว เออแล้วเปิดกระเป๋าขึ้นมามันจะได้เป็นใบเปล่าๆก่อน เราต้องคราฟก่อน นะ
ประดิษฐ์
แล้วก็เอาใส่ช่องคราฟใบเดียว
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
ครับแม่งให้หมดเลย
มันปรับ
เอามันคราฟได้ทีละอันเหรอ
เพิ่มจำนวนได้ มันเพิ่มจำนวนได้ดูด้านบนอ่ะ มันจะมีให้เลือกว่าคราฟกี่อัน
อ๋อแม่งลากได้นี่หว่าไปคลิกขวาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะเอาแบบ3อันเลยแล้วกัน อ๋อใบหนึ่งมันสามารถทำได้สามแผ่นเลยใช่ปะ
ใช่ ไม่มันใช้แค่ใบเดียวในการทำอ่ะใช้แค่ใบเดียวแล้วก็เลือกจำนวนเอาว่าจะคราฟกี่ใบ
อ๋อ
แต่ว่าอันจะมีด้านบนให้กดอ่ะมันให้กดบวกอ่ะก็คือเพิ่มจำนวนการคราฟ
อ๋อนี่ได้แล้วเหรอผ้าพันแผล ได้มา 3แผ่นโอเค
ใช่ เนี่ยต้นเนี้ยไอ้ต้นที่มันมีใบแดงๆเนี่ยก็มีประโยชน์นะ เห็นป่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
เออมันคือใบต้นที่กินแล้วจะลดไข้เว้ยเอาไปต้มกิน เราไปต้มกินได้
มีประโยชน์ต้องเก็บมา
ได้
โอเคได้มาละ
เรียบร้อย
กิ่งไม้เอามาด้วยครับต้องการ
ให้เผื่อไปต้มกิน
หาสร้างบ้านไหม
ต้องไปหาที่ก่อน เดี๋ยวไปพบผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ
ที่ริมเลดีกว่าไหมริมเลริมน้ำดีกว่า มันจะได้หาปลาง่ายๆหน่อย
เนี่ยริมน้ำเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้อยู่ริมน้ำตรงนี้ริมน้ำสุดๆเลย
เออแต่ มันไม่เรียบอะดิ
ไม่มันมีแถวนู้นอยู่สวยอยู่แต่เดี๋ยวพาไปพบผู้ใหญ่บ้านก่อน
เฮ้ยนกแก้วสวยจัง
สวยสวยนี่ตรงนี้ก็ได้นะเรียบเนี่ย
นกแก้วแม่งโคตรสวยอะ
ตรงนี้ก็เรียบนะอยู่ใกล้ผู้ใหญ่บ้านด้วย
เออเอาปะล่ะตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เผื่อมีเรื่องชกต่อยอะไรผู้ใหญ่บ้านช่วยกัน
<laughs> เฮ้ยติดอะไรทำไมเก็บเถาวัลย์ไม่ได้
อุ้ยนี่
โอเคได้ละ สร้างตรงนี้แหละริมเล สวยดี
เอาเลย
เยี่ยวิวแม่งโคตรดีอะ
เริ่มเลยเออวิวสวยมาก
ต้องไปเดี๋ยวนะวันแรกแม่งเล่นบ้านเลยว่ะ อย่างแรกคือทำกำแพงก่อนไหมจะเอาเตี้ยหรือสูงดีสูงดีกว่าเนาะ
เรา แพงเลยเหรอ
เออกำแพงเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีลวดหนามปะวะ
ไม่รู้ว่า ไม่เคยทำรั้วหนามเล็กๆนี่ไงรั้วหนาม
ลวดหนามกิ่งไม้ยาวคูณหนึ่งคืออะไรวะ
ใช่ กิ่งไม้ยาวอันแท่งเดียวไงทำได้ทำ
อ๋อแท่งเดียวแท่งเดียวคือแม่งทำได้ยาวเลยเหรอยิดเข้
เออ
งั้นทำรั้วแป๊บหนึ่ง
เอาเลย
สโคปไม่ต้องใหญ่มาก
ถางป่าให้หมด เดี๋ยวเคลียร์หญ้ารอบๆนี้ก่อน
เก็บอะไรมาวะเมื่อกี้อ๋อกิ่งไม้ โอเคได้มาสอง
เออเนี่ยไอ้กบไอ้พวกกบสีๆอย่างเงี้ยระวังนะอย่าไปเก็บมันนะ ถ้าจับเข้าไปแล้วติดพิษตายเลย
เออ
ระวังด้วยนะ
อ๋อ
อย่างนี้เหรอ
อ๋อมันเลือกในหนังสือได้เลย
เชี่ยยาวสัสอ่ะ โอ้ยโคตรยาวอ่ะเบิ้ลดูดิ
ใช่ปะ มันเลือกหนังสือได้เลยใช่ปะ
เนี่ยนะเบิ้ลดู เฮ้ยอ๋อมันอย่างละหนึ่งนี่หว่าเนี่ยมันวางอย่างนี้เบิ้ล
อ๋อ
มันต้องวางก่อนด้วย
เออว่ะเฮ้ย
โอ้โห
ดีว่ะสโคปไม่ต้องยาวนะ เฮ้ยมันอ๋อมันคลิกครั้งเดียวมึงลากได้เลยนี่หว่า
เฮ้ยก็ ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันมา
ทำใหญ่ๆหน่อยก็ได้ ทำใหญ่ๆหน่อย
ประมาณนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื้อนี่ก่อน ก็ใช้
เอ้าแล้วกูจะเก็บทำไมอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
อ้าวกด E เก็บเฉย
เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ถางหญ้าออกให้เรียบๆหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะส้มโอเหรอ
ถางหญ้าออก
ผลไม้ไม่ทราบชนิดกินได้ปะวะเนี่ย
เพราะเราต้องใช้ ไหน
เนี่ยต้นข้างๆบ้านเราเนี่ย
อ๋อกินได้กินได้
อ้าวกินได้ก็แจ๋วเลยนี่เก็บมา ยัดก่อนเลย แม่งหิว
อ่า
กินซะหน่อย หวานเจี๊ยบ อันนี้ใบปาล์มปะ ทำที่นอนเหรอ
ใช่ ใช่เดี๋ยวไว้จะทำที่นอนได้ แล้วก็วางใบไม้ทิ้งไว้นี่ก่อน
มันหน่วงๆไงไม่รู้นิดนึง
อืมมันสิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะไง เราจะเตียงนอนไว้ไหนดีหันหลังใส่ตรงนี้ป่ะแม่น้ำ
หันหน้าให้แม่น้ำดีกว่าเวลา
เราจะวาง โอเค
พระอาทิตย์ตกมันจะได้แบบเห็นหน่อย
เออเอ้ยพระอาทิตย์ตกทางไหน
ไม่แน่ใจ
เวสด้านหลังอ่ะตกมันตกไปด้านหลัง
งั้นหันหลังให้
ก็ตะวันเอ้ยแต่มันเป็นทางตะวันออกไงเออ
เออ
งั้นวางตรงไหนดี วางไหนดีวะ
วาง เลยรั้วนิดนึงก็ได้
เลยรู้ว่า
เอ้ยไม่ใช่แบบ วางกึ่งกลางเลยแล้วกันกึ่งกลางไปเลย
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้าหน้าแคมป์เราจะทำเป็นแคมป์ไฟไง
แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นในนี่ด้วยหอคอย
สวยดิ อืม
ทำเป็นป้อมด้วย
งี้นะวางงี้นะ
เออเอาเลย
แล้วก็เดี๋ยวทำ
เอ้ยน้องปูเอ้ยไม่ใช่น้องกบมีพิษนี่หว่า
เอออย่าไปเก็บนะตายเลย อ่าแล้วก็อย่างนี้
อันนี้ใช้อะไรซุงสตาร์
อ่า
ซุงสตาร์
ถางให้หมดเลย
ได้มาแล้วเนี่ย เก็บมาครับ
เอาให้ป่าเตียนไปเลย
เอาให้โล่ง
ตัดทั้งป่า
อย่าให้เหลือ
เออทำลายป่านี้ซะ
อันนี้ซุงปะ
เฮ้ยระวังนะ ใช่ ระวังนะมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีหนามอ่ะอย่าไปตัดมัน เดี๋ยวเจ็บมือ
โอ้ยได้ซุงแล้วครับ ได้ซุงแล้วครับ ไปครับซุงครับ
อืม
ซุง4แท่งครับ อาวุธนี่มันมีพังได้ใช่ปะเหี้ยอาวุธจะพังแล้วอ่ะ
เรายิ่งคราฟมันจะยิ่งนานอยู่นานขึ้นเลยแบบ มันจะยิ่งพังยากขึ้น
คราฟเพิ่มอ่ะนะคราฟเพิ่มเอาอ่ะนะ
ใช่ ใช่ มันจะคือการเพิ่ม skill การ craft ของเราอะ
กิ่งไม้ยาวเมื่อกี้เห็นอยู่ ได้แล้วคานหลังคาต่อไปเชือก7 เส้นใช่ปะ
เดี๋ยวเก็บ สวย
เอาไปเลยครับไอ้ยครบพอดีเลย
ใช่มั้ง
<laughs> มี4อันพอดีเป๊ะ แจ๋วต่อไปเหลืออะไรกำแพง
อืมกำแพงต่อเลย
เดี๋ยวหาหินกันแป๊บนึงหินอยู่ไหนวะ
ก็เล็กตรงนี้อันหนึง เนี่ยใต้ไม้เนี่ยอ่ะ
อ๋อนี่เก็บแล้วอันนึง
ทำลายเอาเลยเนี่ยข้างหลังก็มีนะ
อ๋อไปไหนแล้ววะ
เนี่ยก้อนใหญ่สองก้อนเลย
โอเค ได้แล้ว โอเคครับอาวุธแป๊บหนึ่ง กันไว้ดีกว่า จัดไปนี่ครับได้กันแล้ว1อันโอเคเยี่ยมครับ อ๋อมันเหมือนมันแบบว่าถ้าเราคราฟ2อันมันก็จะใช้แบบว่าได้นานขึ้นใช่ปะ
ไม่ยิ่งเรา craft บ่อยอ่ะหมายถึงว่า
หลอดมันก็จะยิ่งแบบว่าเต็ม
ในเวลาเราที่เรา craft ครั้งถัดๆไปมันก็เยอะขึ้นมันคือการ skill อ่ะ skill มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทักษะการ
อ๋อ
craft เรามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต่อการ craft หนึ่งครั้ง
ใช่แม่งสุดยอดว่ะเกมนี้ ไม่
เรายิ่ง craft บ่อยมันก็ยิ่งมันประสิทธิภาพไม่ฝ่ามันยิ่งอยู่นานขึ้นเนี่ย
โคตรดี อาวุธ infinity นี่ว่ะ
โอเคแล้วก็ทำหลังคา
เพื่อนนี่ครับเดิน moonwalk เมื่อกี้ <laughs> เดิน moonwalk โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ทำที่นอนใช่ไหมใบปาล์มทำหลังคาก็ได้นี่ เพิงกระท่อม อ้าว เน็ตหลุดเหรอ
เฮ้ยเบิร์ดหลุดปะวะ
เน็ตหลุดเหรอ
เบิร์ดหลุดเลยใครหลุดวะ
หลุดเหรอยังอยู่ในเกมอยู่เลยเนี่ย โอเคกลับมาแล้วครับแหมเน็ตหลุด
ตกฝนตก
ฝนตกละดีอากาศเย็น <laughs>
อืม อยากให้ตกชีวิตจริงมาก
เอ้ยเข้ามาแล้วทำไมอาวุธเหลือนิดเดียววะเนี่ย
ทรมานสุด
เวรละ
ๆอ่า
เลเวลอาวุธเหลือนิดเดียวเอง เอาไปตีอะไรหมดวะเนี่ย ก็อยากได้
โห
ธนูชิบหายเลยว่ะ
ดูโล่ง
เจอหินอีกแล้ว
ไม้ยาวไงไม้ยาวกับเชือก ไม้ยาวกับเชือกทำเป็นธนู
แล้วลูกธนูอ่ะ
โอ้คาปิบาร่า
เฮ้ยเฮ้ยตก หินโคตรเยอะแถวนี้ ไม้ยาวกับเชือกใช่ปะสองอย่างทำเป็นคันธนู
อ่า
ไม้ยาว โอเค
ส่วน ส่วนลูกธนูเดี๋ยวหาให้ มัน อย่างแรกคือมันต้องใช้ขนนก ซึ่งไปล่านกก่อน นกโคตรเยอะเลยตรงเนี้ยแบบสวยมาก มีผีเสื้อด้วย
นกแก้วไง
ธรรมชาติสุด เนี่ยรอนกแก้วอยู่นิ่งก่อน เดี๋ยวนะไม่มีใบยาง
เฮ้ยเดี๋ยวนะคบเพลิง จำได้ว่า ทำมันไหนวะ อ๋อมีสอนเปิดอ๋อนี่ไง skill แบบว่า หมู่บ้านมูอากาเอ้ยมูอากี
อืม
มันจะมืดแล้วเดี๋ยวใช้คบเพลิงก่อนดีกว่า
มันมีขึ้นบอกหมดเลย ลองหาดู
ไม้
แต่ตอนนี้
กิ่งไม้
ไปก่อน
ไม้กับเชือก ได้แล้วคบเพลิงหนึ่งอัน
นะกู drop ขนนกไว้ตรงแคมป์นะ
ได้เลย
เอาไปทำสามดอก
ธนูได้แล้วคบเพลิงไม่มีที่จุดไฟชิบหายแล้ว
เนี่ย
อ๋อเนี่ยขนนก
มี
เอามาทำเป็นดอกธนูแล้วกันนะ กด E เพื่อจุดไฟแจ๋ว
เดี๋ยวย่างเนื้อให้ เดี๋ยวย่างเนื้อให้
ประตูรั้วต้องใช้กิ่งไม้ยาว8อันโอเค
ย่างปูกิน
กิ่งไม้ยาวใช่ไหม ได้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับธนูก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวนะ
ถ้าปูสุกแล้วกินเลยนะเนี่ยมันจะยื้อชีวิตได้หน่อยหนึ่ง ก่อนตาย
แม่งต้องใช้ขนนกกี่อันวะเนี่ย
สองดิ
ไม้2
กิ่งไม้หนึ่งแล้วก็ขนนกสอง
เพิ่มได้โอเค3ดอก หมดแล้วขนนก <laughs> เฮ้ยน้องปูเมื่อไหร่จะสุก โอ้โหปูโคตรใหญ่อะ
อืมอุดมสมบูรณ์สุด
มืดแล้วจ้ะตอนเนี้ย <laughs> จะตายเอา กิ่งไม้ยาวอยู่ไหนวะ
ต้องเอาไปหาก่อน
ฉันหิวน้ำเหลือเกิน
อย่ากินน้ำตำบ่อนะพี่มันบูด
ไม่มีมะพร้าวอ่ะ กินน้ำไม่ได้ชิบหายละ
ซดไปก่อนอ่ะตรงในนั้นแหละซดไปก่อน
มีพยาธินะพี่
น้ำไม่ปลอดภัย
มีพยาธินะ
กินกินไปก่อนอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก
เอี้ย
มันไม่ได้ติดทุกครั้งเลย เพราะว่าน้ำพวกนี้มันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะ
มันเป็นริมธารที่ไหลมาจากน้ำตกอ่ะ
แค่อย่าไปกินบ่อย มันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะก็พอกินได้ แค่อย่าไปกินบ่อย
โอเค น้ำเต็มหลอด แจ๋ว เอาอีกแล้ว เออคือ
เนาะ
หมดสติอีกแล้วเหรอ?